สวัสดีค่ะมื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดกุ้งเต้นสูตรสไตล์แม่โรสพาแซ่บเด้อค่ะ เอฟ ซี ขอมาค่ะ ขั้นตอนแรกก็ใส่ข้าวคั่วค่ะพี่น้อง พริกป่นผงวิเศษค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย น้ำบักนาวน้ำปลาเด้อค่ะเด้อซื้อมาแต่ตลาดนัด เพิ่นก็สิใส่ผสมให้จั่งซี้ล่ะค่ะ หอมแขกซอยค่ะ อันนี้ซอยเพิ่มเอาเองเด้อค่ะเด้อ คนโคเล่โคเล่ให้เข้ากันค่ะพี่น้อง คนให้เข้ากันค่ะ คนจนกุ้งวินพุ่นละ แต่ว่ากุ้งมันก็สลบแล้วล่ะ อะตามด้วยต้นหอมผักชีซอยเนาะค่ะเนาะ ต้นหอมผักชีซอยใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายคือเก่าอะคนโคเล่ให้เข้ากันอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง คนคนค่ะ นี่ละเด้อค่ะ สูตรสไตล์แม่โรสพาแซ่บง่ายๆค่ะ อาซิมเบิ่งจักหน่อย เอฟ ซี ขอมาโดนเติบแล้วล่ะ ขาดบักนาว น้ำปลาพริกป่นเพิ่มอีกจักหน่อยค่ะอะคนโคเล่ให้เข้ากันเฮ้ยสีสันเป็นจวดจัดบ่พี่น้องมันจะแซ่บบ่คะ อะคนคนค่ะ คนคนซีมอีกจักหน่อย โอเคแซ่บละพี่น้องจัดให้ละเด้อค่ะ อันนี้ เอฟ ซี ขอมาสูตรง่ายๆสไตล์แม่โรสพาแซ่บค่ะ เอาไปเฮ็ดตามเด้อค่ะเด้อแซ่บค่ะ พุ่นน่ะพี่น้องปะค่ะ ไปกินแซ่บๆนำกันค่ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องป้าป้าค่ะ ไปกินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง